ครับสวัสดีครับมาวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู boardwalk ของผมเองนะคะสีม่วงคันนี้ถ้าเกิดใครเคยดูอยู่เนี่ยผมก็จะพาไปปั่นทุกที่ นะ คันนี้ผ่าน หลายสนามละสนาม สุวรรณภูมิก็ไปมาละน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ไปละ นครนายกแล้วก็ราชบุรีสวนผึ้งอะไรพวกนี้ไปมาละวันนี้เนี่ยนะฮะผมบอกก่อนเลยนะ คันนี้ผมจะขาย นะคันนี้ผมขาย 9,000 ไม่ใช่โทษที 8,900 นะพร้อมส่งนะ คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดิมๆของ boardwalk เนี่ยก็จะเป็น120เกียร์7 speed นะ120เกียร์7 speed ของชิมาโน่ธรรมดา นะ เป็นเฟรมโคโม31 C130 นะโคโมนะครับ แล้วก็ ผมก็เอามาเนี่ยคันนี้ผมได้มาจากร้านพี่แลนนะร้านพี่แลนแล้วผมก็ไป service ใหญ่ที่ร้านพี่แมน นะคันนี้ผมขาย 8,900 ผมบอกก่อนนะ คันนี้เนี่ยมีข้อติอยู่ตรงนี้ นี่ผมบอกข้อติก่อนเลย เบาะชำรุดนิดหน่อยจากการใช้งานสีโดยรวมเนี่ยก็จะมีถลอกบ้าง ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ถลอก นะตรงนี้ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับจากการใช้งานทั้งหมดเลยจากการพับ ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ ข้อติเนี่ยก็คือตรงนี้พัง ตรงนี้กดปุ่มเนี่ยกดปุ่มตัวเลขไม่ขึ้นแต่ว่าเปลี่ยนเกียร์ได้ปกติ นะครับ นะแล้วก็คันนี้ผมได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เอามาใส่นี่ กระโหลกกวงนะของไลโป ตอนแรกเนี่ยจานมันอ่ะจะเป็น standard ประมาณ48 49หรือ50แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมมาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ คือจานหน้า56นะ จานหน้า56เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเปลี่ยนจานหน้าปุ๊บว่ามันก็ทำให้ปั่นเร็วมากขึ้น นะก็เหมือนทดเกียร์ไปทดเกียร์มาแหละนะคนเล่นรถเขารู้อยู่แล้วไม่อยากพูดมาก นะฮะแล้วก็ผมก็มาเปลี่ยนล้อ นะอันนี้เห็นมันเลอะๆพอดีผมเพิ่งปั่นมาวันนี้ฝุ่นมันเยอะน้ำมันเยอะอะไรเงี้ยผมก็เปลี่ยนเป็นยางพับมานะยี่ห้อนี้ก็รู้อยู่ว่าสั่งมาจาก ที่ไหนนะฮะชุดแต่ว่ายางนอกกับยางในเนี่ยชุดหนึ่งก็500-600ละผมก็เปลี่ยนมาหมดเลย2อันเพิ่งเปลี่ยนมาด้วย เปลี่ยนมาได้ไม่นานนะฮะเป็น นี่20คูณ 1.2 1.20 นะ ฮะแล้วก็ไปใส่สเต็มมา นี่ใส่สเต็มมาแล้วก็มีอันนี้ นะฮะ มีที่คีบโทรศัพท์ที่หนีบโทรศัพท์แบบดีเลยนะล็อกได้ด้วย นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ปลอกแฮนด์เนี่ยให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้ากับตัวเบาะตัดกับสีม่วงนะ เกียร์ก็เป็น7 speed ตามปกตินะฮะล้อก็วงล้อนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยน เป็นของมันนะก็ยังใสๆอยู่นี่ นะฮะ7 speed เกียร์ชิมาโน่ธรรมดาข้างหน้าเป็นไลโปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนแรกที่ผมเปลี่ยนมาผมก็คิดว่ามันสวยมันก็สวยจริงแหละแต่การใช้งานเสร็จอะเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถพับ ลามันเป็น กระไดอะเขาเรียกอะไรนะที่เหยียบอย่างเงี้ย มันพับแล้วมันพับยากมันพับแล้วมันไม่สนิทนะฮะ ถ้าใครเอาไปเนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนคืนก็ได้หรือว่าชอบแบบนี้ก็แล้วแต่นะฮะ อันเนี้ยชุดเนี้ยกะโหลกกวงชุดเนี้ยผมก็เปลี่ยนมาก็หลายตังค์เหมือนกัน นะ แต่ผมไม่ถอดออกนะผมให้ไปหมดเลย นะฮะ สีเห็นไหมก็จะเป็น boardwalk ตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้แหละตัวไหนแต่รู้อย่างเดียวว่า มันเป็นตัวรูจมูกสามรูละเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย นี่ stem นี่นะไฟมีไฟด้วยไฟก็ยังติดอยู่ใช้งานตามปกติ นี่นะฮะ ของผมเองนะ ก็ ทำจักรยานอยู่แล้วก็เลยอยากขายนะนี่ลองดูสวยๆ นี่คันนี้นี่ผ่านศึกมา กับผมเยอะนะเป็นรถคู่บุญเลยนะโอเคใครสนใจก็ทักหาผมได้ 085 245 9474 นะฮะผมทิปนะครับ โทรมาหรือ inbox มานะครับโอเค